ค่ะ วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับลี่ในช่องลี่ฟอร์ดชาแนลนะคะ วันนี้ลี่พามาดูในรุ่นของ xl Street นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเตี้ยของเรานะคะ จัดแคมเปญให้ลูกค้าพิเศษเลยนะคะ ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ราคารถจะอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะดีไซน์ก็คือจะเป็นตัวเตี้ยนะคะของเราก็จะเป็น แคมเปญฟรีดาวน์จะเป็นรถของวัยรุ่นเล่นซะส่วนใหญ่นะคะ ตัวนี้ก็คือจะแต่งดีไซน์มีสติกเกอร์มาให้พร้อมนะคะ พร้อมกระจังหน้านะคะ คาดด้วยสีแดงนะคะ ลูกค้าสติกเกอร์ก็จะเป็นสีเทาดำนะคะ ตัวนี้ ช่วงด้านล่างนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์คาดลงมาให้ถึงด้านล่างเลยค่ะ ส่วนกรอบป้ายก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้ก็คือจะตัดกันให้มันเป็นดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นดำเงากระจังหน้าเป็นดำเงาทุกอย่างจะต้องดำเงานะคะ ในส่วนของแต่งนะคะ ลูกค้า เรามาดูด้านข้างกันค่ะ ไฟนะคะ จะเป็นไฟไฮโดรเจน ตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้เหมือนเหมือนตัวยกสูงของเราที่รีวิวไปให้ดูนะคะ ตัวนี้ค่ะ ส่วนขอบล้อแม็กจะเป็นขอบ สิบหก นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ ต่อไปครอบแก้มก็จะเป็นสีดำนะคะ สีดำด้านนะคะ ตัวนี้ก็คือครอบกระจกก็จะเป็นดำดีไซน์ก็คือจะออกมาดำตัดขาวนั่นเองนะคะ <coughs> ค่ะ สติกเกอร์ด้านข้างก็จะคาดมาให้นะคะ ตัวนี้มาจากโรงงานมาพร้อมกับตัวกันสาด นะคะ จะให้มาเป็นคู่แคปเลยนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังตัวนี้ก็คือจะมี liner มาให้นะคะ ลูกค้า liner มาให้ ส่วนด้านท้ายของเรานะคะ ลูกค้า ตัวนี้ก็คือจะไม่มีบันไดข้างมาให้ถ้าลูกค้าอยากจะติดก็สามารถแจ้งเซลล์ได้นะคะ ตัวนี้ก็คือจะมีติดอ่าเป็นบันไดเหมือนของของของ Ford นะคะ ที่มันเป็นตัวยกสูงนะคะ หรือจะติดเป็นของแบบที่มันเป็นก้านเหล็กก็ได้นะคะ ก็คือคุณลูกค้าสามารถแจ้งเซลล์ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ อยู่ที่ว่าลูกค้าอยากจะได้แบบไหนนั่นเองนะคะ แต่เคสนี้ก็คือว่าลูกค้าเขาอยากจะได้แบบนี้นะคะ อันนี้คือเขาจะไปติดเองของเขานะคะ ตัวนี้เขาจะติดเป็นก้านนะคะ อันนี้เขาจะมีดีไซน์ของเขาค่ะ เรามาดูภายในนะคะ ว่ารุ่น xl Street ภายในมันจะเป็นยังไงนะคะ แคปนะคะจะเป็นแคปเปิดได้นะคะ ตัวนี้มีมาพร้อมกับเบาะแคปให้นะคะ เบาะแคปแล้วก็ ผ้ายางรองพื้นค่ะของ Ford นะคะ อันนี้จะเป็นผ้ายางลายกระดุมเราตัดเสริมมาให้นะคะ ของ Ford แท้ก็มีอยู่แล้วหนึ่งชั้นข้างล่างนะคะ ลูกค้า ค่ะ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ ตัวนี้ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอ ของ Android นะคะ ตัวนี้สามารถเล่นทัชสกรีนได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะของเรา ค่ะ <coughs> ส่วนระบบต่างๆ ก็จะแยกให้ตามสัดส่วนนะคะ เช่นตรงนี้จะเป็นระบบไฟนะคะ Boost Control แยกซ้ายขวานะคะ ตรงนี้ กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทให้นะคะ ลูกค้า จะเป็นแบบนี้ให้นะคะ ค่ะ เป็นกุญแจตัวใหม่นะคะ มีให้สองดอกค่ะ การใช้งานปิดเปิดได้อัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ ค่ะ ถ้าลูกค้าต้องการแคมเปญฟรีดาวน์นะคะ ในรุ่นของ xl Street นะคะ ราคากระบะตัวเตี้ยที่ถูกที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้นะคะ สามารถที่จะติดต่อลี่เข้ามาได้ในช่องลี่ฟอร์ดชาแนลนะคะ เดี๋ยวลี่จะขึ้นเบอร์โทรให้นะคะ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ให้ด้านล่างนะคะ ส่วนท่านใดต้องการจะดาวน์มากกว่านี้ ก็ได้เหมือนกัน ถ้าลูกค้าดาวน์มากก็จะผ่อนถูกลงนะคะ แต่ส่วนถ้าลูกค้าท่านใดคิดว่าอยากจะ save ในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ จัดฟรีดาวน์ไปเลยค่ะลูกค้า เราจัดให้ได้ทุกแคมเปญอยู่แล้ว ส่วนวันนี้นะคะ เดี๋ยวลี่ขอลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะมีอะไรมาฝากนั้น เดี๋ยวรอติดตามลี่ขอให้ลูกค้าช่วยกดกระดิ่ง กด subscribe กดติดตามให้ลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ